พลกรนะคะสมาชิก MDRT 7 ปีนะคะก็ ตั้งแต่เข้ามาที่บริษัทกรุงไทยแอคซ่านะคะก็ติดรวมวุฒิ MDRT นะคะตั้งแต่ 3 ปีแล้วแหละ แล้วก็จริงๆแล้วหลายๆคนก็อาจจะแปลกใจว่าติดมาแล้วแต่ทำไมไม่เดินทางจริงๆมีตั้งใจจะเดินทางไปแล้วนะคะในครั้งหนึ่งแต่ว่าด้วยอุปสรรคอะก็คือทำทุกอย่างผ่านหมดแล้วแต่น้องคนที่จะไปด้วยค่ะปรากฏว่าวีซ่าไม่ผ่านก็เลยต้องทิ้งตั๋วนั้นไปเลยเนี่ยก็เลยรู้สึกเสียดายมากในครั้งนั้นนะคะแล้วก็ในครั้งนี้เนี่ยที่มีโอกาสได้ไป MDRT Annual Meeting ที่บอสตันนะคะเป็นความโชคดีมากๆเลยนะเพราะว่า น้องอ้อเนี่ยได้มีโอกาสร่วมรับเชิญไปเป็นหนึ่งในวิทยากรด้วยซึ่งก็รู้สึกภาคภูมิใจนะแล้วมันก็เป็นอีกหนึ่งเวทีที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราพูดมาหลายๆเวทีแล้วแต่เวทีเนี้ยมันเป็นเวทีที่ขลังมากแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเวทีที่ทรงเกียรติมากๆนะคะเพราะว่า คือนึกสภาพนะคะทุกคนว่าแบบจากทั่วโลกนะคะจำนวนนักขาย MDRT ที่ติดในแต่ละประเทศยกตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างถ้าสมมติในเมืองไทยใช่ไหมคะมีจำนวนตัวแทนประกันชีวิตอยู่ประมาณ 400,000 คนเนาะแต่มีแค่ประมาณ 1% นะคะที่ติด MDRT ก็ตกประมาณสัก 3,000 คนนะคะแล้วก็มีแค่ไม่ถึง 300 คนที่เดินทางเพราะฉะนั้น 0.1% เท่านั้นของอุตสาหกรรมในแต่ละประเทศที่ร่วมเดินทางมาร่วม meeting กันใน annual meeting ของ MDRT นะเพราะฉะนั้นมันคือประสบการณ์ที่คนเก่งๆเดินทางมารวมตัวกันไม่พอนะคะวิทยากรที่ มาร่วมรับเชิญในแต่ละประเทศเนี่ยก็เป็นสุดยอดนักขายจริงๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาเอามาแบ่งปันเอามา sharing ไอเดียมันคือสิ่งที่เขาลงมือทำและประสบความสำเร็จอะค่ะมันไม่ใช่เนื้อหาที่เกิดขึ้นจากในทฤษฎีที่เราอ่านตำราเราเรียนอะไรมาเยอะแยะแต่มันคือ practical ที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติและลงมือทำของคนคนนั้นจริงๆบางคนอย่าง ที่ได้ฟังมาบางคนแบบฮะได้เบี้ย30 ล้าน US ดอลลาร์ใน1ปีอะไรเงี้ยคือเราก็รู้สึกว่าเขาทำได้ยังไงเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้แหละค่ะมันคือสิ่งที่พวกเราได้ร่วมเดินทางและได้ไปสัมผัสกับสิ่งที่มันเป็นประสบการณ์ดีๆนะคะแล้วก็ เขาเรียกว่าเหมือนกับเวทีอื่นๆนะมันไม่ขลังเท่าเวทีนี้จริงๆนะคะแล้วก็อย่างที่พอเราไปร่วมเดินทางก็จะมีหลายๆห้องประชุมนะคะก็อย่างตัวของอ้อเองก็เป็นห้องของ Connection Zone ใช่ไหมแต่มันก็จะมี Main Platform มีในส่วนของ Focus Sessions นะคะซึ่งแต่ละห้องประชุมเนี่ยก็มีมิติมีนัยยะของแต่ละที่ต่างกันอย่างถ้าเป็นConnection Zone ก็จะเป็นรวมของแต่ละประเทศนะคะอย่างประเทศไทยก็จะมารวมตัวกันก็จะมีหลากหลายวิทยากรซึ่งแต่ละคนก็จะมีวิธีเขาเรียกการพูดในแต่ละหัวข้อที่แตกต่างกันออกไปนะคะหนึ่งคนก็จะได้รับโจทย์ประมาณสัก20นาทีนะคะอย่างถ้าคนจีนคนเกาหลีคนอเมริกาอะไรเงี้ยก็จะเป็นไปตามแต่ละ session ของเขาและพอมาอยู่ใน focus session นะคะมันก็จะเป็นเหมือนกับเรื่องราวที่คล้ายๆกับ นำคนเก่งๆมาแบ่งปันเนาะแต่ว่าเวลาอาจจะเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ1ชั่วโมงใช่ไหมคะแล้วก็มีการเป็น echo session ที่มันเป็นเสียงสะท้อนจากสิ่งที่วิทยากรทั้งหมดเนี่ยเอามาพูดนะคะเพราะฉะนั้นคือจะบอกว่าประสบการณ์ที่ได้ไปมันนอกเหนือจากเขาเรียกว่าเราทำงานหนักแล้วเนาะ work hard เราก็ต้อง play hard ด้วยคือมันได้ทั้งประสบการณ์ในเรื่องของมิตรภาพระหว่างการเดินทางได้ไปท่องเที่ยวด้วยแล้วก็ได้บรรยากาศดีๆมากมายเลยนะคะที่เกิดขึ้นนะคะก็จะบอกว่า ถ้าใครที่ไม่ได้เคยไปนะคะก็ถ้าติด MDRT แล้วก็สนับสนุนให้ทุกคนเดินทางนะคะเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะอย่างที่บอกว่าเฮ้ยเราอยู่ในธุรกิจประกันชีวิตเนาะ MDRT เนี่ยเป็นคุณวุฒิ เขาเรียกว่าสูงสุดแล้วในระดับนักขายที่เราควรจะต้องติด แต่ถ้าติดแล้วยังไม่ได้เดินทางก็เหมือนกับอ้อที่ติดมา7 ปี แต่ก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงวะเขาพูดกันว่าเฮ้ยมันอย่างงู้นอย่างนี้ แต่ว่าพอเราเดินทางไปสัมผัสจริงๆแล้วเราจะ รู้แล้วล่ะค่ะว่ามันคืออะไรแล้วมันคือความประทับใจยังไงนะคะแล้วก็อยากจะบอกให้ทุกคนนะคะแบบเขาเรียกว่าเหมือน invest in yourself อะค่ะเพราะว่า สิ่งที่ดีที่สุดเลยสำหรับการลงทุนก็คือการลงทุนในตัวเองนะคะนี่เลยค่ะเราก็เลยได้อันนี้มาด้วยนะคะมันเป็นเหมือนกับมันจะเป็น MDRT Shop นะคะก็เลยอยากจะมาโชว์ทุกคนนะคะมันก็เป็น MDRT Invest in yourself นะคะก็คืออยากให้ทุกคนนะคะลงทุนในตัวเองค่ะการติด MDRT แล้วเดินทางไปด้วยกันมันก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่เราได้เปิดใจเปิดโอกาสแล้วก็ได้ไปเจอผู้คนมากมายนะคะอย่างเรามีไปเจอแบบ AXA เนอะเพื่อนๆคือ AXA จากเม็กซิโก AXA จากอเมริกาเราก็มาถ่ายวิดีโอร่วมกันแบบ AXA we are the one อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกมีความสุขกับการที่ได้ทำอะไรแปลกใหม่แบบนี้ถ้าอยู่ในเมืองไทยเราก็คงไม่รู้สึกว่าอยากจะทำอะไรแบบนี้นะคะและไม่พอนะคะเอาของขวัญมาฝากไม่ใช่หมายถึงว่ามันจะเป็นแบบ คือเราไปหลายปีแล้วใช่ไหมแต่ว่าอันนี้มันก็จะเป็นเหมือนกับ MDRT First Time อะค่ะซึ่งเขาก็จะแจกเหรียญอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งเฮ้ยมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกมันเป็น wow experience นะคะสิ่งที่เราได้จากการเข้าห้องประชุมในครั้งนั้นน่ะมันคือการต้อนรับมันคือจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องเรารู้สึกว่ากรรมการทุกคนเนี่ยเขาทุ่มเทคนที่เป็น committee ทั้งระดับไทยแลนด์ระดับโลกเนี่ยมันคือความเสียสละของอุตสาหกรรมซึ่งถ้าใครมีโอกาสได้เป็นหนึ่งในสมาชิกที่ติด MDRT แล้วอะค่ะก็อยากให้ทุกคนเสียสละต่ออุตสาหกรรมในการไต่ระดับเข้าร่วมเป็นสมาชิกในของกรุงไทยแอกซ่าเองหรือจะค่อยๆไต่ระดับเป็นสมาชิก MDRT Thailand อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อเป็นการที่จะ create ให้กับอุตสาหกรรมมี MDRT มากขึ้นเยอะๆนะคะเพราะว่าเขาบอกไว้เลยว่า ตัวแทนที่ติด MDRT นะคะมันแสดงถึงความยั่งยืนในอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นคนที่จะซื้อตัวแทนกับประกันชีวิตนะคะก็ถ้าเกิดเลือกซื้อกับตัวแทน MDRT ก็จะไม่มีการทิ้งกรมธรรม์อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นประเทศไทยก็เลยสนับสนุนขึ้นมาว่าปีนี้ตั้งเป้าแล้ว 4,000 คนกรุงไทยแอกซ่าก็มาร่วมกันเป็นหนึ่งในการจารึกประวัติศาสตร์ขึ้นไปกันนะคะแล้วก็อย่างที่บอกเวลาเราไปเดินทางเนาะนี่ไม่พอแล้วก็มีอะไรที่แบบเกี่ยวกับกรุงไทยแอกซ่ามาฝากด้วยนี่ค่ะเอมม่าค่ะทุกคนไปได้มาจากนิวยอร์กเห็นไหมคะทุกสิ่งทุกเรื่องราวมันคือประสบการณ์ที่เราก็หาซื้อไม่ได้จากการอยู่เมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยรู้สึกว่าประทับใจว่ะแล้วแบบก็ได้ไปเที่ยวนู่นนี่นั่นเดี๋ยวเรามาพูดกันต่อในช่วง chit chat talk นะคะแต่ว่าจะเล่าให้ฟังถึงวิทยากรที่ประทับใจนะคะก็อย่างตัวน้องสกายเองก็ประทับใจคุณโคลี่วิลเลียมนะคะคือเพราะว่าอาจจะนามสกุลคล้ายๆเซเรนาวิลเลียมก็เลยประทับใจไม่ใช่ค่ะ <laughs> เพราะว่าไลฟ์สไตล์ของเขาสิ่งที่เขาพูดอ่ะมันตรงกับสิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่ว่ะ เขาบอกนะคะว่าความสุขเนี่ยมันมาพร้อมความสำเร็จได้นะคะแล้วเขาก็อยากจะให้ทุกๆคนนะคะที่อยู่ในอุตสาหกรรมนะคะตั้งวิสัยทัศน์ให้ชัดเลยนะใน3ปีนี้ใน5ปีนี้นะคะว่าเราเนี่ยมีวิสัยทัศน์ในการที่จะไปถึงจุดไหนเหมือนกับเป็นการตั้งเป้าหมายอะค่ะแล้วให้เราซอยเป้าหมายนะคะทุกคนจากรายปีเนาะก็ให้ ซอยออกมาเป็นรายเดือนนะคะ แล้วก็ซอยออกมาเป็นรายสัปดาห์ แล้วก็พยายามคล้ายๆกับค่อยๆ achieve ทีละเป้าหมายนะคะ ตามแผนงานที่เราตั้งใจไว้นะคะ และจงวางแผนของปีหน้าเนี่ยตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนี้ให้เสร็จเรียบร้อยเลยว่าเราจะทำอะไรสำหรับปีหน้านะคะ แต่เขาก็บอกว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาใช้วิธีการก็คือวันจันทร์ถึงศุกร์ในการพบลูกค้านะคะ ก็เลือกลูกค้าที่จะไปพบนะคะ เพื่อเป็นการสานสัมพันธ์ วันพฤหัสนะคะใช้วิธีการคุยกับทีมงาน แล้วก็เป็นการคล้ายๆเหมือน building team ขึ้นมานะคะ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์เขาก็จะอยู่กับครอบครัวเป็นวัน free day ที่สามารถใช้เขาเรียกว่ามีความคิดอิสระสร้างสรรค์นะ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเลือกเดินทางไปพร้อมกับความสุขและการใช้ชีวิตการทำงานให้มันมีความสุขอะค่ะอย่างที่บอกว่าถ้าเราทำอะไรแล้วเรามีความทุกข์เราคงทำได้ไม่นานแต่ถ้าเกิดเรา enjoy กับมันเราหาจุดดีในการที่เราเฮ้ยออกไปเจอลูกค้าว่ะเรามีความสุขจังเราแบบได้ออกไปทำหน้าที่ทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยเรา enjoy แบบได้ใช้ชีวิตแบบไม่ต้องเครียดกับมันมาก แต่สุดท้ายเราทำหน้าที่ของมันทุกวันนะคะสุดท้ายแล้วก็เหมือนกับคล้ายๆกับเราปลูกแปลงดอกไม้ให้สวยงาม แล้วรอวันผีเสื้อมาโบยบินในแปลงดอกไม้ของเรา มันใช้เวลานิดนึง มันรอคอยความสำเร็จนิดนึง แต่ว่าเชื่อเถอะค่ะว่าผลลัพธ์ของมันมันสวยงาม แล้วก็คล้ายๆกับว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนตามหาแน่นอนนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะ ตั้งเป้าหมายในอีก 5 เดือนนี้นะคะ ให้ติด MDRT ไปด้วยกันนะคะแล้วก็ร่วมออกไปสร้างหลักประกันความคุ้มครองให้กับผู้คนนะคะ อย่างยกตัวอย่างปีที่แล้วเนี่ยอ้อมก็ติดในนามของแบบเหมือนกับอีกโค้ชหนึ่งไปแล้วตั้งแต่ประมาณสักเดือนต้อง6เดือนแรกแต่ว่าช่วงเดือน 8 เดือน 9เนี่ยเหมือนกันเลยเราก็เพิ่งมารู้ที่ต้องทำในนามผู้จัดการว่ะเราก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ 3-4 เดือนแล้วก็ติดคุณวุฒิเพราะฉะนั้นนะคะ การติดไม่ใช่เรื่องยากเวลาก็ไม่ใช่เป็นเรื่องจำกัด เป็นข้อจำกัด บางทีแค่เรามีความอยากมากพอกับเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วลงมือทำอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องนะคะ กลับไปดู list รายชื่อของตัวเองนะคะ กับลูกค้าที่เป็นลูกค้ารายใหญ่นะคะ ใช้กฎ Pareto 20-80 ไปหาลูกค้า 20 รายที่สร้างผลลัพธ์ให้คุณ 80% นะคะ นั่นแหละค่ะคือ Key Success ของการที่ทำให้ทุกคนติด MDRT แล้วพบกันที่ Nashville นะคะ ขอบคุณค่ะ